อ่ะก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ พบกันอีกครั้งเช่นเคยกับเฮียบิ๊กในช่อง Big Bang 002 นะครับ ก่อนอื่นเลยเฮียขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้เฮียกันด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของเฮียนะครับอ่ะที่สำคัญเลย สมัครและเข้ากลุ่ม Lucky Time คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับวันนี้เฮียมาเล่นในช่วงของ Lucky Time ไคเชียนวินเกมอาแปะนะ ลองดูนะครับ ลองดูกันว่าวันนี้อาแปะจะเป็นยังไงนะครับ แจกหรือไม่แจก แตกหรือไม่แตก หรือจะดูด <laughs> มาดูกันครับ Lucky Time ทุน500นะครับ ปั่นดีกว่า เนาะ bet 10นะครับ เอา bet 10ยาวๆนี่แหละ ปั่นเรื่อยๆนะครับ ลองดูเนาะ ว่า มันจะจ่าย จริงหรือเปล่า Lucky Time เนี่ย หรือว่ามันจะดูจนหมด อุ้ยลูกฉาบเต็มกระดาน คิวไหลต่อ มีอีกไหม โอ้โห ลูกฉาบมาอีกแล้ว อุ๊ย คิว เอครับ ไหลต่อไหม เค ยังได้อยู่ครับ ลูก10เบาๆ เค อุ้ยคิวแล้วลุ้น scatter ครับ เข้าไหม ปะครับ ลูกเค10คิวไหลต่อเจมาไหมแถว2โอ้โห อุ้ยคิวมาเต็ม ซองแดง ลูกเอ ไหลต่อเค10โอ้โห คิว เจครับ ลูกเอมาเต็ม โอเค อุ้ยกบทองอุ้ยปลาครับได้ปลาครับกบทองมาไหม แม่ ลุ้นกบทองแตกวายอุ้ยเอประทัดยังได้อยู่ครับ มีวายเชื่อม10ไหลต่อคิว อะไรที่อยากให้มามันไม่มา โอ้โห10มาเต็มแผงครับ เคไหลต่อ แล้วมันจะมาใน รถหมุนถัดไปอ่ะ ประจำเลย เงียบ ลูก10 QK เอไหลต่อแตกวาย ชิงชาบ โอ้โหทองแดง ลูกเจไหลต่อแล้วลุ้น scatter ครับ โอ้โห ก็ยังถือว่ามีคำนวณอยู่นะ คำนวณดีอยู่นะครับ นี่ปั่นเรื่อยๆนะ จ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างอยู่นะครับ อุ๊ย scatter 10K J ครับ10ไหลต่อแล้วลุ้น scatter อีกครั้งหนึ่ง เฮ้ย ใครโทรมา เสียงใครโทรมาวะแป๊บหนึ่งนะครับ scatter ได้ลุ้นหลายรอบเหลือเกินครับ มาดูกันต่อในเกมนะ ลูกเค โอ้โหไม่มีตัวเชื่อม มาตั้ง auto ไปเลย30หมุน โอ้ เข้าฟรี อ่ะเดี๋ยว ขอเวลาแป๊บหนึ่ง น่าจะธุระสำคัญครับ ขอตอบ ไลน์แป๊บหนึ่ง อ่ะโอเค อ่ะมาลุ้นกันครับ คูณ14อุ้ยโอเคครับ16มาไหม เท่าไหร่ดี ไปอีกไปให้สุด ไปให้สุด เอาให้ตัน อย่าตกดำก็พอ โอเค มา10คูณ20ไปก่อนนะครับ ของฟรีของฟรี โอ้โห อุ้ยไปนอน ช็อตนี้โอ้โห 1,240 10ไหลต่อ มีอีกไหมอุ้ยลูกเอไหลๆโอ้โหชิงชาบ มาอีก โอ้โหคิดว่าว้าว โอ้โหสุดท้ายแปะนอนได้มา 1,400 ครับ อุ้ยลูกเค อีก240อีก4หมุน เฮ้ย อย่าเงียบนาน สุดท้ายแล้วนะ อุ้ยลูกเค โอ้โหคิดว่าจะไม่มีอะไรซะแล้วครับได้มาทั้งหมด 1,800 โอ้โหพอเลยครับแบบนี้ โอ้โห พอครับพอแตกแล้วครับ <laughs> Lucky Time <laughs> คิดว่าจะไม่จ่ายแล้วครับโอ้โหหมุนว่าวไป5รอบ ไม่มีคำนวณเลยในฟรีสปิน โอ้โหมาจ่ายไม้ที่6แล้วมาทีเดียวแปะนอนมาเลย รู้เรื่องรู้เรื่อง โอเคนะครับก็ ถ้าใครนะสนใจนะอยากเข้ากลุ่ม Lucky Time นะครับคอมเมนต์แรกใต้คลิปเฮียปักหมุดไว้ให้แล้วกดลิงก์เข้าไปได้เลยนะสมัครก่อนนะครับถึงจะเข้ากลุ่มได้นะ Lucky Time ก็เป็นการแจ้งเกมนะครับว่าอัตราการจ่ายของเกมนะครับเกมไหนมีอัตราการจ่ายของเกมเยอะนะ ก็ ไปดูกันได้เป็นช่วงเวลานะครับ เนาะกดลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับกดไปสมัครได้เลยเนาะ อ่ะที่สำคัญนะครับ ฝากนะครับใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฝากกดติดตามให้เฮียกันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะ โอเควันนี้ไปแล้วครับ เบาๆเบาๆนะครับเบาๆโอเคสวัสดีครับ